สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ด วันนี้เราจะมารีวิวสองเพลากันนะคะ คันนี้สองเพลา คาน่าคาราโล คันนี้รุ่น เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ นะคะ คันนี้สองเพลา เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ คาน่าคาราโล คันนี้ยังว่างไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ แปด สอง หรือทักเข้ามาสอบถามที่เพจกันได้เหมือนเดิมนะคะ เพจของเราก็คือสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ด ค่ะ คันนี้เราจะเอ่อมารีวิวให้ดูนะคะว่าเราทำอะไรบ้าง คันนี้เครื่องดีนะคะ คันนี้เครื่องดีมากเลยยาง ยางเป็นยางแท้นะคะ ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นค่ะ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่ ไดใหม่ ปั๊มขาวเปลี่ยนใหม่นะคะ คันนี้ ระบบสองเพลาใช้ได้ปกตินะคะ มีสวิตช์ สับเหมือนเดิมค่ะ สับใช้เพลาเดียว สับใช้สองเพลา แม่ค้าอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆคันนะคะ คันนี้ยังว่างไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เช็คเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้ เครื่องดีมาก ไฮดรอลิกดีค่ะ เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่ ระบบทำงานได้ทุกระบบ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ คันนี้ยังว่างไม่มีเจ้าของนะคะ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ คาน่าคาราโลนะคะ คันนี้ แต่งพร้อมเช็ค พร้อมใช้งานเลยค่ะ ราคานะคะ หกแสน ห้าหมื่น เก้าพัน บาทถ้วนค่ะ เอกสารเล่มพร้อมโอนค่ะ คันนี้ยังว่างไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ แปด สอง เพจสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ด คันนี้ยังว่างนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะ